สวัสดีครับ ช่อง Cyber Comment ทำการแปลภาษาจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งความเห็นที่ดีและความเห็นที่ไม่ดี ไม่ได้รับฟังกันโดยไม่ต้องเสียเวลาไปอ่านเองนะครับ ในวันนี้ก็จะมาแปลคอมเมนต์ของคนเกาหลี ที่มีต่อซีรีส์ Girl From Nowhere หรือเด็กใหม่ ซีรีส์จากไทยของเรานั่นเอง ซึ่งตอนนี้ดังไปทั่วเอเชีย รวมไปถึงลาตินอเมริกา ทั้งในบราซิล และก็ฝรั่งเศส ซึ่งแอดเองเนี่ยก็รู้สึกดีใจและก็เซอร์ไพรส์มากๆ ที่ซีรีส์ของเราไปได้รับความนิยมที่นู่น หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าคนบราซิลเนี่ยเขาเสพสื่อพวกเคป๊อปกันเยอะมากๆ ไม่ต่างจากชาวเอเชียเลย หนังจากเอเชียหรือ culture ต่างๆ เลยเข้าถึงคนบราซิลได้ง่าย ก็มีหลายๆคอมเมนต์ขอให้แปลคอมเมนต์ของคนเกาหลีเข้ามา ซึ่งต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยความ popular ก็อาจจะยังไม่เยอะเท่ากับในจีนหรือว่าในญี่ปุ่น จนแอดคิดว่าซีรีส์ไทยอาจจะเข้าถึงตลาดในเกาหลีใต้ได้ยากกว่าในญี่ปุ่นก็ได้ เพราะหนังหรือซีรีส์ต่างๆ แล้วก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเกาหลีเนี่ยคือเบอร์หนึ่งในเอเชีย มีเยอะมากจนไม่รู้จะดูเรื่องอะไร แต่พอ2อาทิตย์หลังมานี้เริ่มมียูทูบเบอร์หลายช่องเอาไปทำรีวิว แล้วก็ได้รับความสนใจมากจากคนเกาหลี และแต่ละคอมเมนต์ก็แสดงให้เห็นว่าเขายอมรับและก็ชื่นชอบในซีรีส์ของไทย โดยแต่ละคลิปที่รีวิวเนี่ยคนดูไม่ต่ำกว่า 2 ล้านคน โดยชื่อภาษาเกาหลีของ Girl From Nowhere เนี่ยก็คือชื่อ
그녀의 이름은 난노이.
แปลว่า her name is Nanno หรือเธอชื่อว่า Nanno ในภาษาไทย ซึ่งภาษาเกาหลีเนี่ยคำนี้คืออ่านยากมากนะครับ อันนี้แอดยอม ส่วนคอมเมนต์ที่จะนำมาแปลจะนำมาจากคนเกาหลีที่ดูทั้งซีซั่นแรก และความคิดเห็นโดยรวมของคนที่ดูซีซั่น2 มาแล้ว ซึ่งชาวเกาหลีเขาจะมีความคิดเห็นยังไงต่อซีรีส์ของไทยกันบ้าง ไปฟังกันเลยครับ คอมเมนต์แรกก็ได้มาพูดถึงฉาก EP แรกที่มีผู้หญิงท้องไว้ว่า ฉันหวังว่าเรื่องที่ผู้ชายท้องได้จะเป็นเรื่องจริง จากนั้นก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า มันมีผู้ชายที่เกิดมาแล้วมีอวัยวะเพศหญิงในร่างกาย แต่อย่างไรก็ตามมันเป็นเรื่องปกติที่จะทำศัลยกรรมผ่าตัดเอามันออก ตั้งแต่ตอนคลอดออกมาแล้ว แต่ถ้าคุณไม่เอามันออก คุณก็ต้องอยู่อย่างปกปิดมันเอาไว้ คอมเมนต์ถัดมา ฉันจำได้ว่า โดยเฉลี่ยแล้วจะเกิดขึ้นใน 1 ต่อ 10,000 คน ประชากร 50 ล้านคนในเกาหลี อาจจะมี 5,000 คนที่เป็นแบบนี้ ต่อมานะครับ มันดูเป็นจินตนาการที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตจริง แต่ก็รู้สึกได้ refresh ที่ได้เห็นผู้ชายถูกทอดทิ้งในลักษณะเดียวกัน คอมเมนต์ถัดมา มันบ้ามาก ฮ่าฮ่า ฉันอยากรู้จริงๆ ว่าเจ้าของคลิปรีวิวไปเอาหนังแบบนี้มาจากที่ไหน คุณทำได้ดีมาก จากนั้นก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า นี่คือหนังจากไทย มันตลกมาก แล้วก็มีคนตอบกลับอีกท่านนะครับ หนังจากประเทศไทยก็ดูตลกเกือบทุกเรื่องนั่นแหละ ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ตอบกลับท่านสุดท้ายนะครับ ฉันไม่รู้ทำไม แต่หนังเรื่องนี้โผล่มาเห็นบ่อยๆใน 2-3 วันนี้ แต่ฉันดูมาได้ 2 อาทิตย์ก่อนแล้ว คอมเมนต์ถัดมา วันนี้ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะดู Nanno Season 2 ให้ได้ หนังไทยเรื่องเธอชื่อ Nanno Season 1 ในแต่ละตอนมันเหมาะกับรสนิยมของฉันจริงๆ ถัดมาก็ได้มีคนเดิมโพสต์ไว้ว่า ฉันดูหนังเรื่องเธอชื่อ Nanno Season 2 จบสักที ฉันคิดว่าซีซั่น3 จะต้องออกมาแน่ๆ แล้วก็ได้ทิ้งมีมเอาไว้นะครับ ฉันมีโอกาสได้ดูหนังเรื่องเธอชื่อ Nanno นักแสดงผู้หญิงที่ชื่อ Nanno สวยจริงๆนะเนี่ย เธอหน้าเหมือนเด็กญี่ปุ่นเลย คอมเมนต์ถัดมาก็ได้พูดในเชิงผิดหวังไว้ว่าทำไมซีซั่น2มีแค่8 episode ให้ฉันมากกว่านี้ทีฉันขอให้มีมากกว่านั้น เธอชื่อ Nanno ซีซั่น1มันตลกมาก แถมยังเอาลงใน Netflix อีกด้วยทำให้ฉันได้มีโอกาสได้ดู เธอดูแข็งแกร่งที่สุดเลย จากนั้นเขาก็พิมพ์ภาษาไทยคำว่า Nanno ฉันจำชื่อ Nanno ได้ และยังมีอัพโผล่มาใน episode 2ด้วย ฮ่าฮ่า ทุกคน ใครรู้จักชื่อเด็กที่หล่อๆใน episode 2ของซีรีส์ Nanno บ้าง อันนี้รู้สึกว่าจะโดนตกกันทั่วเอเชียแล้วนะครับ ทั้งญี่ปุ่นแล้วก็มาเกาหลี สไตล์แบบนี้นี่คือ type ที่คนเกาหลีชอบมาก ถัดมา Nanno น่ารักมาก ตอนเต้นมันดูน่าอายไปหน่อยนะ แต่ Nanno ฉันรักคุณ ตอนที่ Nanno หัวเราะมันเป็นตำนานจริงๆ ฮ่าฮ่านักแสดงที่เป็น Nanno ก็ได้บอกเองว่าเธอเป็นลูกสาวของซาตาน ฉันเริ่มพอเข้าใจบ้างแล้วว่าทำไมเธอถึงพูดแบบนั้น คอมเมนต์ถัดมาก็เป็นความรู้สึกของคนเกาหลีที่เขาไม่เคยดูหนังไทยมาก่อนว่า ปกติแล้วฉันไม่ได้รู้สึกสนใจอะไรในประเทศไทย และก็ไม่เคยดูหนังจากประเทศนี้ด้วย ฉันเลยไม่รู้ว่าลักษณะหน้าตาของคนไทยเป็นยังไง คนไทยและคนญี่ปุ่นมีหน้าที่คล้ายกันมาก คนไทยนั้นอพยพไปที่ญี่ปุ่นตั้งแต่ยุคสมัยก่อนหรือเปล่า นี่คือหนังไทยเหรอ ฉันคิดว่าหนังส่วนใหญ่ชอบทำเกี่ยวกับคนท้องในประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมา ฉันได้ดูหนังเรื่องนี้จนจบบน Netflix และรู้สึกช็อกมาก ฉันเลยไปถามเพื่อนคนไทยว่าได้ดูหนังเรื่องนี้หรือยัง และเขาบอกว่าเรื่องนี้สร้างจากเหตุการณ์จริงในประเทศไทย ยิ่งถ้าคนในท้องถิ่นบอกแบบนั้นด้วยแล้ว แสดงว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ มันเกิดขึ้นจนเป็นปกติในประเทศไทย
What? Bro, what are you talking about, man?
จากนั้นก็ได้มีคนเกาหลีตอบกลับ เชิงไม่เห็นด้วยว่า นี่คุณตัดสินทั้งประเทศจากหนังเรื่องเดียวเนี่ยนะ ฮ่าฮ่าจากนั้นก็มีผู้ตอบกลับอีกท่านนะครับ episode 1-13 เกิดขึ้นจริงในโรงเรียนไทย ความรุนแรงที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย จากนั้นเจ้าของเมนท่านเดิมก็ได้มาตอบกลับเป็นท่านสุดท้ายว่า ฉันไปตัดสินประเทศอื่นเมื่อไหร่คุณเป็นพวก dyslexia ใช่ไหม ฉันรู้จักประเทศไทยดี dyslexia คือพวกที่อ่านอะไรแล้วจับใจความไม่ค่อยได้นะครับ ถัดมา Nanno ดูน่ารักและมีเสน่ห์มาก ส่วนหนังก็สนุกมากเช่นกัน เอาล่ะ ไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องดูซีรีส์เรื่องนี้ให้ได้ จากนั้นก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับ ฉันกำลังดูจนจบซีซั่นแรก ในอีก 3 วัน และดูซีซั่น2ต่อเลย มันติดเอามากๆ อาจจะดูระทึกขวัญไปหน่อย แต่ฉันก็ดูจนจบนะ คอมเมนต์ถัดมาก็ได้พูดถึงหนังไทยเราที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ในเกาหลีว่า มันดูเหมือนว่าหนังไทยบางเรื่องก็สามารถเป็นที่ฮิตได้ในเกาหลีเหมือนกันนะ เช่นเรื่ององค์บาก ฉันเพิ่งมา หลังจากดูซีซั่นแรกเสร็จ มันทำให้นึกถึงเรื่อง Hell Girl และ Tomie ฉันขอแนะนำให้คนดูเลยสำหรับใครที่ชอบทั้งสองเรื่องนี้ คอมเมนต์ถัดมาเขาก็ได้พูดในเชิงสงสัยไว้ว่าบรรพบุรุษของคนญี่ปุ่นอาศัยอยู่ที่นั่น เธอดูเหมือนคนญี่ปุ่นมากๆ มันน่าทึ่ง แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าทางหรือเครื่องแบบนักเรียน มันมีความรู้สึกของคนญี่ปุ่นอยู่มากๆ นี้จากนั้นคนเกาหลีเขาก็พูดไปเรื่อยๆตามความคิดของเขานะครับ แต่แอดก็จะแปลให้ฟัง มีคนญี่ปุ่นมากมายที่ไปตั้งรกรากที่ประเทศไทย ต่อมาก็มีผู้ให้ความเห็นไว้ว่า ประเทศจีนได้ลุกล้ำเข้ามา มีอิทธิพลเหนือเกาะฮ่องกง แต่ประเทศญี่ปุ่นก็ได้ลุกเข้ามาในไทยในช่วงเวลาหนึ่ง เพื่อนจากไทยของฉันที่รวยมากๆ บอกว่ามีลูกครึ่งคนญี่ปุ่นมากมาย ที่อยู่ในกลุ่มพวกไฮโซของไทย และคนที่เป็นเจ้าของตึกในกรุงเทพก็ล้วนเป็นคนญี่ปุ่น แม้แต่ที่ที่คุณไปทำงาน ก็จะเจอแต่บริษัทญี่ปุ่นมากมาย คนไทยชอบญี่ปุ่นมากๆ พวกเขามักจะพูดว่า มันเป็นความฝันที่จะได้ไปอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ฮ่าฮ่า ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะถูกยึดโดยญี่ปุ่น แต่ก็ยังเป็นประเทศที่โปรญี่ปุ่นมากๆ จากตรงนี้ก็มีผู้ตอบกลับอีกท่านว่า มันก็เหมือนกับประเทศเกาหลีใต้ในตอนนี้ ที่ถูกลุกลานโดยจีนในอดีต แต่คุณมองไปรอบๆ ลูกครึ่งเกาหลีกับจีนเต็มไปหมด ถึงขั้นเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเกาหลีไปแล้ว จนบางคนก็ไปเปิดร้านขายของ หรือเป็นเจ้าของบริษัท มันเป็นเรื่องที่ซีเรียสแล้วในตอนนี้ จนมาถึงคอมเมนต์ที่ตอบกลับเป็นท่านสุดท้ายนะครับ โดยเขาได้พูดว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในตะวันออกเฉียงใต้ ที่เป็นกลางในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ไม่ใช่หรอ อันนี้โชคยังดีนะครับที่มีคนที่มีความรู้มาให้ความเห็นไว้ จากเรื่องแนนโนมาถึงสงครามโลกได้ไงก็ไม่รู้นะครับ คอมเมนต์ถัดมา เมื่อฉันนั่งดูแนนโนกี่ครั้งที่มองเธอ ก็ยิ่งดูเหมือนยูเมโกะจาบามิ ยูเมโกะจาบามิก็มาจากอนิเมะเรื่องคาเกกุรุอินะครับ ถัดมาประเทศไทยสร้างหนังที่ดีได้แล้วในตอนนี้ มันดูเหมือนจะมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่เล็กน้อยในหมู่นักแสดง มีนักแสดงคนหนึ่งที่ได้เล่นเรื่อง Bad Genius เรื่องนี้ก็สนุกมากเช่นกัน ฮ่าฮ่า หลังจากนั้นก็มีคอมเมนต์ตอบกลับว่า พวกเขาก็กำลังพัฒนาหนังกันต่อไป แต่มันเลือกไม่ได้ที่จะโชว์คาแรคเตอร์ของตัวละครที่ดูพิเศษ และแฟนๆต่างประเทศก็ชื่นชอบ และกำลังดังมาก ซึ่งจะเป็นที่รู้จักในเกาหลีได้แน่ๆ จากนั้นก็มีคอมเมนต์ตอบกลับอีกท่านว่า ใช่แล้ว เมื่อฉันดูหนังและซีรีส์ไทย มันออกแนวเหมือนหนังญี่ปุ่นหน่อยๆ คอมเมนต์ถัดมาก็ได้พูดถึงเสียงหัวเราะของแนนโนไว้ว่า เมื่อตอนแรกที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ แล้วได้ยินเสียงหัวเราะของแนนโนฉันรู้สึกว่านี่มันเสียงหัวเราะของใครเนี่ย มันไม่ดูเป็นการหัวเราะที่เกิดจากการ acting แปลกๆไปหน่อยหรอ แต่พอได้ดูจริง ฉันได้แต่เฝ้ารอในแต่ละตอนให้เสียงหัวเราะแปลกๆของแนนโนออกมาในทุกๆครั้ง จนมาถึงคอมเมนต์สุดท้ายในวันนี้นะครับ ฉันดีใจจริงๆ ที่คุณทำรีวิวหนังที่ตลกที่สุดใน Netflix ออกมา ในตอนเริ่มต้นของซีซั่นแรกและซีซั่น2 มันเหมือน Nanno จะดึงเอาส่วนชั่วร้ายออกมา โดยไม่คำนึงถึงความดีและความชั่ว และนำไปสู่ความพังพินาศ แต่ยังไงเรื่องนี้ก็น่าสนใจ บทมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นักแสดงและคาแรคเตอร์ของ Nanno มันดึงดูดและน่าสนใจมาก ฉันอยากเจอคุณสักครั้งก็ยังดี ครับเป็นยังไงกันบ้าง หลังจากที่ได้ฟังความคิดเห็นของคนเกาหลี ที่มีต่อซีรีส์ไทย Girl From Nowhere ก็มีหลากหลายความคิดเห็น ซึ่งเรื่องนี้เพิ่งจะดังจริงๆก็ประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ โดยรวมเนี่ยเขาก็ชื่นชอบซีรีส์ของเรามาก เชื่อว่าในอนาคตถ้ามีหนังไทยที่ดูฉีกแนว ไม่ใช่เนื้อเรื่องแบบดูธรรมดา อาจจะติดตลาดของเกาหลี แบบในประเทศอื่นๆในเอเชียก็ได้นะครับ เพราะเราอย่าลืมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยหนังที่พวกเขาได้ดู เขาก็จะรับรู้วัฒนธรรมของเราผ่านตัวหนังหรือซีรีส์ แบบที่ในเกาหลีมีอิทธิพลในเรื่องหนังไปทั่วเอเชีย เชื่อว่าในอนาคตซีรีส์ไทยไม่ใช่แค่ BL จะดังไปทั่วเอเชียได้แบบเรื่อง Girlfromnowhere ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Cyber Comment ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ